โปรแกรมจิต ประโยคคำพูดเปลี่ยนชีวิต ยิ่งคุณพูดดี พูดบวก พูดย้ำๆซ้ำๆกับจิตใต้สำนึกของคุณด้วยคำพูดดีๆ จิตใต้สำนึกของคุณจะมองหาและดึงดูดสถานการณ์เหล่านั้นให้เกิดขึ้นจริงค่ะ หากคุณมีเวลาไม่มาก คุณสามารถเปิดทิ้งไว้ระหว่างที่คุณทำภารกิจต่างๆได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ต่อไปนี้ชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันสนุกกับการหัวเราะ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จโดยง่าย ฉันมองเห็นแต่ความสุข ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีพลังจินตภาพที่แสนวิเศษ ฉันมีสุขภาพใจและกายที่ดีเยี่ยม ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันยอดเยี่ยมเสมอ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทันที ฉันเลือกทำในสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุด ฉันปรับตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ฉันมุ่งความใส่ใจไปยังผลลัพธ์ที่ฉันต้องการ ฉันรู้วิธีเพิ่มพลังใจให้กับตัวฉันเองในทุกๆวัน ฉันตั้งใจทำสิ่งใด ผลลัพธ์นั้นย่อมเป็นบวกเสมอ พลังจิตใต้สำนึกของฉันช่วยปรับแผนงานให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ ฉันกำลังสร้างอนาคตที่ดีในวันนี้ ฉันเป็นคนมีเสน่ห์และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มมากขึ้นในทุกวัน ฉันเป็นคนกล้าและคว้าทุกโอกาสเข้ามาในชีวิต ฉันพร้อมเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตให้เป็นไปแบบที่ฉันต้องการ ฉันพูดจากับใคร ฉันพูดด้วยความมั่นใจเสมอ ถ้าฉันคิดว่าฉันทำได้ ฉันย่อมทำได้ ฉันตัดสินใจเด็ดขาดในทุกสถานการณ์ คำพูดของฉันมีน้ำเสียงที่ทรงพลัง ฉันเลือกอยู่ในอารมณ์เช่นใดก็ได้ ฉันให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ฉันเชื่อมั่นในพลังของความดี ฉันเชื่อมั่นในกฎของการกระทำ เมื่อฉันทำสิ่งใด ฉันย่อมได้รับสิ่งที่ดีกลับมา ฉันรักและปรารถนาดีต่อผู้อื่น ฉันมุ่งมั่นในการทำความดี ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นลูกที่มีความกตัญญูรู้คุณ ฉันปล่อยวางได้ง่าย จิตใจของฉันโปร่ง เบา สบาย และเป็นสุข ฉันเลือกอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวก ใบหน้าของฉันแจ่มใสและเป็นมิตร ฉันทักทายผู้อื่นด้วยความจริงใจ ฉันตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างใส่ใจเสมอ ฉันเป็นมิตรกับผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ฉันมองหาข้อดีของผู้อื่นได้ง่าย ฉันชื่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจ ทุกคนมีข้อดีในตัวเอง รวมถึงฉันด้วย ฉันมีรอยยิ้มอบอุ่นจริงใจ ฉันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ฉันชื่นชอบการหายใจเข้า หายใจออก ยาวๆ ช้าๆ หายใจเข้าทำให้ฉันรู้สึกโล่ง เบา สบาย หายใจออกทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จิตใจของฉันสงบและผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันมีความสุข หัวใจของฉันแข็งแรงและสุขภาพดี สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวที่ดีและสร้างสรรค์ ฉันนอนหลับอย่างมีความสุข ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นแจ่มใสในทุกวัน กายและใจของฉันทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันพร้อมรับโอกาสที่ดีเสมอ โอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาฉันในทุกวัน คนโชคดีอยู่ที่ไหน คนคนนั้นเป็นฉันเสมอ ฉันฝึกจิตใจของฉันให้โปร่ง เบา ได้ง่ายดาย ฉันรู้สึกว่าตัวฉันเองโชคดีเสมอ ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันรักเงินทองและเงินทองก็รักฉัน เงินคือเพื่อนแท้ที่มีมิตรไมตรีต่อกัน ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ากระเป๋ามากมาย ฉันคือมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันโชคดีเรื่องเงินอยู่เสมอ ฉันวางแผนการเงินของฉันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันกำลังสร้างทรัพย์สินของฉันให้งอกเงยทุกวัน ฉันสนุกกับการดึงดูด และเงินทองก็หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นมหาศาลทุกวัน การลงทุนของฉันล้วนทำกำไรให้ฉัน ทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันลงทุนไป ได้คืนกลับมาท่วมท้นเท่าทวี ฉันสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับตัวฉันเอง ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการนำความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน เพราะความซื่อสัตย์สุจริตในใจฉัน ฉันจึงร่ำรวย ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง ฉันคืนกำไรกลับคืนสู่สังคมเสมอ ฉันคิดประโยคใหม่ๆมาเติมพลังให้กับตัวเองในทุกวัน ฉันเชื่อมพลังจิตใต้สำนึกของฉันได้ง่าย จิตใต้สำนึกของฉันตอกย้ำถ้อยคำเชิงบวกในทุกวัน เพราะฉันพูดกับเขาย้ำๆซ้ำๆประจำเสมอ ความคิดของฉันสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ จินตนาการของฉันกำลังสร้างทุกสิ่งให้เป็นจริง ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้นในทุกทิศทาง ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในตัวเอง ฉันบรรลุเป้าหมายหลายด้านในชีวิตด้วยความสุขสนุกสนาน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน เพื่อนำพาฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองเป็นคนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันอนุญาตให้ตัวฉันเองมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จด้านการงาน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่สุขภาพดี ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บตลอดชาติ ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณเช่นกันนะคะ